ผม จ่าสิบตำรวจมานิตสาเสียน ทำหน้าที่งานสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตราด
คุณผู้ชายคนนี้แกก็กำลังเพลินอยู่กับเมียน้อย คุณเมียหลวงก็โผล่พรวดเข้ามาครับ ยุ่งแล้ว
ไหนแกสัญญากับฉันไงว่าจะไม่ทำให้ฉันเห็นอีก ทำไมแกถึงผิดสัญญา
ไม่ผิดไม่ผิด นี่ก็ไม่ได้ทำให้เห็น อุตส่าห์หนีมาทำแล้วนะถ้าเธอยังบุกเข้ามาเห็นทำไม นี่ก็ไม่ได้ทำให้เห็น อุตส่าห์หนีมาทำแล้วนะถ้าเธอยังบุกเข้ามาเห็นทำไม
เออจริงด้วยครับ ไม่ผิดเขาไม่ได้ทำให้เห็นเขาอุตส่าห์หนีมาเช่าห้อง เธอก็บุกมาดูเองแท้ๆมาหาว่าเขาผิดได้ยังไง
มึงกล้าพูดกับกูอย่างนี้เลยเหรอ รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าอย่าให้จับได้เป็นครั้งที่สอง
ผิดอีกแล้วนะ ครั้งที่สองอ่ะเธอจับไม่ได้ นี่ครั้งนี้นะเป็นครั้งที่20กว่าแล้ว นี่ครั้งนี้นะเป็นครั้งที่20กว่าแล้ว
เออครั้งที่สองจับไม่ได้ ครั้งนี้มันครั้งที่20กว่าแล้วเขาก็ไม่ผิดอีกแล้วนะจ๊ะตัวเอง
20กว่า
อืม
ไอ้แกมึงตายซะเถอะมึงอย่าอยู่เลย ตายไปเถอะมึงอย่าอยู่เลยไอ้แก
เจียนมันซะ เจียนมันซะให้ตายครับ แก้ตัวแบบนี้มันไม่น่าเอาไว้แล้วนะครับผมว่า
เขาบอกว่าไม่ให้ทำให้เห็น ผมก็พาไปบังกะโลไปโรงแรมแล้วพังประตูเข้าไป ที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าจับได้ครั้งที่สองครั้งที่สองไม่ใช่ครั้งที่สองแล้วผมทำผ่าน จับผมไม่ได้ ครั้งที่จับได้ในครั้งที่20กว่าแล้ว
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจมานิตสาเสียน ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตราดเจ้าของเรื่องจับได้ครั้งที่ 20